โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเจ็ด จังหวัดกระบี่ เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ เขาพนม ตั้งอยู่เลขที่ สิบเอ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ เป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำแบบสหศึกษาจัดการศึกษาให้กับเด็ก และเยาวชน ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก รับเด็กด้วยโอกาส สิบ ประเภทเข้าเรียนโดยตลอด และในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศเปลี่ยนชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ เขาพนมเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเจ็ด จังหวัดกระบี่ เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่จะช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติคลื่นยักษ์สึนามิเพิ่มเติมจากเด็กด้อยโอกาสที่โรงเรียนรับเข้าศึกษาอยู่แล้ว ปัจจุบันโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเจ็ด จังหวัดกระบี่สังกัด สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะทางวิชาชีพวิชาการและวิชาชีวิต บนพื้นที่กว่า หกร้อยห้าสิบห้า ไร่สองงาน มีนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก อยู่รวมกันจำนวน เจ็ดร้อยสิบสาม คน จำนวนห้องเรียน สามสิบ ห้องมีอาคารเรียนอาคารประกอบ และอาคารสำนักงานจำนวน สิบเอ็ด หลัง จำนวนหอพักแบ่งเป็นหอพักชายจำนวน สิบ หลัง หอพักหญิงจำนวน สิบ หลัง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของนักเรียน ผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยเก้า คนภายใต้การบริหารสถานศึกษานำโดย นายสันติกรอแก้ว ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเจ็ด จังหวัดกระบี่ นางอินทิราอารัน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป นายธีรพลแก้วประดิษฐ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นายจักรพงษ์ทองเมือง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางบุษบงสุพรรณรักษาการแทน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณและบุคลากร โรงเรียนจัดการศึกษาอย่างหลากหลาย ตามความต้องการของผู้เรียนมีจุดเน้นสำคัญตามนโยบายหน่วยงานต้นสังกัด และจัดการศึกษาตามบริบทของโรงเรียนที่ผู้บริหารมีนโยบาย วิสัยทัศน์ที่ชัดเจนคือมุ่งจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนทุกคนอย่างเท่าเทียม มีทักษะอาชีพควบคู่กับทักษะความรู้ด้านวิชาการและวิชาชีวิตที่ผู้เรียนต้องมีวิชาความรู้พื้นฐานในการประกอบอาชีพที่ตนเองชอบต่อยอดอาชีพในอนาคตของตนเอง สามารถทำงานที่มีทักษะร่วมกับผู้อื่นได้โรงเรียนจึงจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นักเรียนได้รับการพัฒนาด้านคุณธรรมความรู้เทคโนโลยี มีทักษะอาชีพรักสิ่งแวดล้อม สามารถดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ที่มีความพร้อมทางด้านร่างกายจิตใจสติปัญญาความรู้ และคุณธรรมโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา ภายใต้กรอบหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีห้องเรียนแผนการเรียนสายวิทย์คณิตห้องเรียนสายศิลป์ทั่วไป ห้องเรียนศูนย์การเรียนรู้คอมพิวเตอร์ ห้องเรียนสายอาชีพ อาทิแผนการเรียนช่างโลหะช่างปูน แผนการเรียนคหกรรมขนมเบเกอรี่ แผนการเรียนดนตรีสากลดนตรีไทย แผนการเรียนกีฬากาบัดดี้วูดบอลจานร่อน แผนการเรียนเกษตรการเลี้ยงไก่ไข่การเลี้ยงเป็ดไข่การเลี้ยงหมู แบบทวิศึกษากับวิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีกระบี่ ด้วยกระบวนการการจัดการเรียนการสอน และการบริหารงานที่เป็นระบบ สามารถนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับจังหวัด ระดับชาติและนานาชาติสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดกระบี่ ด้านผู้เรียน งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเครื่องร่อนแบบเดินตามระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม กลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการวาดภาพระบายสีประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โครงการวันมาฆบูชารำลึกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันทักษะทางด้านการพูดบรรยายทำระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันทักษะทางด้านการพูดบรรยายทำระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันทักษะการจัดโต๊ะหมู่บูชาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นักกีฬากาบัดดี้นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเจ็ด กระบี่เข้าร่วมแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติชลบุรีเกมครั้งที่ สี่สิบ ซึ่งเข้าร่วมแข่งทั้งหมด สี่ รายการผลการแข่งขันดังนี้ หนึ่ง กีฬากาบัดดี้ทีมชายประเภท ห้า คนได้รับรางวัลชนะเลิศ สอง กีฬากาบัดดี้ทีมหญิงประเภท ห้า คนได้รับรางวัลชนะเลิศ สาม กีฬากาบัดดี้ทีมชายประเภท เจ็ด คนได้รับรางวัลชนะเลิศ สี่ กีฬากาบัดดี้ทีมหญิงประเภท เจ็ด คนได้รับรางวัลชนะเลิศ นักกีฬากาบัดดี้เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รางวัลชนะเลิศดังนี้ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศยุวชนหญิงเหรียญทอง และถ้วยพระราชทาน สอง รางวัลชนะเลิศเยาวชนหญิงเหรียญทอง และถ้วยพระราชทาน สาม รางวัลชนะเลิศเยาวชนชายเหรียญทอง และถ้วยพระราชทาน สี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงิน นักกีฬาเข้าร่วมอบรมและแข่งขันกีฬาดิสกอล์ฟคัดเลือกเยาวชนระดับภาคใต้ณมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง ในการนี้นายชัยธวัฒน์ตรีกุลได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรุ่นเยาวชนชายได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันรายการชิงแชมป์ประเทศไทยที่เกาะสมุย นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันเนื่องในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รางวัลชนะเลิศการประกวดแข่งขันเรือพลังยางระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลชนะเลิศรายการแข่งขันเครื่องร่อนแบบเดินตามระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ณ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช นางสาวไดอาน่าดิสลามนักกีฬาทีมชาติไทย และนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเจ็ด จังหวัดกระบี่ การเข้าร่วมการแข่งกีฬากาบัดดี้พรีซีเกมคาบัดดี้ทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบห้า นักเรียนนักกีฬาโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเจ็ด จังหวัดกระบี่ในนามทีมชาติไทยได้เดินทางเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเอเชียนยูธเกมครั้งที่สาม ตัวแทนนักกีฬากาบัดดี้ทีมชาติไทยสังกัดสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกระบี่ ทั้งทีมชายและทีมหญิงชุดลุยศึกเอเชียนยูธเกมครั้งที่สามระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ประเทศบาห์เรน ด้านบุคลากรผู้บริหารสถานศึกษา นายอินทรวัฒน์สุวรรณเพชร ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ได้รับการคัดเลือกเป็นครูผู้เป็นที่รัก ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ บุคลากรที่ได้รับรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติ เข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน จำนวน สาม คน นายเกรียงศักดิ์มีแก้ว นายกรัศนัยคงทอง นายอินทรวัฒน์สุวรรณเพชร มอบโดยสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ รางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนยอดเยี่ยม ระดับประเทศประเภทโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ มอบโดยนายทีพวังคนันท์รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานณห้องประชุมสวนนงนุชชลบุรี รับป้ายพระราชทานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีครั้งที่ แปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด การประกวดทักษะลูกเสือเนตรนารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกระบี่ รางวัลสถานศึกษาต้นแบบด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในงานมหกรรมวิชาการ รวมพลังนำเสนอผลการน้อมนำพระบรมราชบายด้านการศึกษาสู่การพัฒนาการศึกษาเชิงพื้นที่สำนักงานศึกษาธิการภาค หก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเจ็ด จังหวัดกระบี่ ได้น้อมนำพระบรมราชบายด้านการจัดการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาสเพื่อให้ครูได้สอนนักเรียนให้มีความรู้ความคิดพัฒนาต่อยอดด้านทักษะอาชีพและสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข จนเกิดผลสำเร็จทางด้านการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาส ณ ที่นี่คือสถานบ้านความรู้ ณ ที่นี่คือที่อยู่แสนหรรษา ณ ที่นี่แหล่งอบรมจริยา ณ ที่นี่สร้างคุณค่าชีวิตคน